สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นานค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสรวมผ้าเกรด B นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานอ่า ยู เอส เอ ล็อต เอ็น วาย นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า สามสิบ บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นเดรสรวมผ้าลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นเดรสเกรดบีนะลูกค้าขามีทุกผ้าเลยนะลูกค้าขาผ้าฟงผ้าฝ้ายผ้ายงผ้ายืดมีมาหมดนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นรวมๆนะคะอ่ะเป็นสไตล์แบบนี้มีมานะคะ เรื่องไซส์เราก็มีค่ะ
ค่ะ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ถ้าเป็นงานเมกาก็จะใหญ่ๆนิดนึงลูกค้าจ๋าใหญ่แบบว่าไซส์
ค่ะ
M ขึ้นอาจจะมี S มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นชุดเดทรวมผ้าลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เหลือแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวไหมคะพี่แอ๋วคะ
ใช่ใช่ค่ะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าบ
สวยอ่ะ
แนะนำเลยลูกค้าจ๋าบอกว่าเกรดบีบอกเอาคือจังงามแท้
เอา ขึ้นมาอีกแค่
อีหลีเด้
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมาแขนโค้งแขนกุดคองคองคองคอ
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ
ไซส์ดกไซส์เดียวบุ้ยเหลนสอยดีปะไซส์ดก้ไซส์เดียวมีมาลูกค้าจ๋ายังคงต้นทุนต่อชิ้นสามสิบบาท
โอ ค่ะ ค่ะ
สามสิบบาทนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วอุ๊ยสามสิบบาทติพี่เอลเบิ้งติล่ะ
สามสิบบาทค่ะ
เอาลูกค้าจ๋าสามสิบบาทเป็นรวมเนื้อผ้ามาเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีมาทุกเนื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ไซส์หนูว่าคละไซส์นะ
ค่ะค่ะ
คละไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเป็นแบบไซส์ L นิดนึงเนาะโดยประมาณนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ M ไซส์ L
ค่ะ
อาจจะมีเป็น เอ็กซ์ แอล มาบ้างอุ้ยสวย
เอา อันนี้ไซส์น้ำปะ
พี่ชอบยาวๆพี่ชอบยาวๆอันนี้ก็ไซส์พี่
ได้หมดค่ะ
อวบๆมีมาค่ะลูกค้าจ๋าอวบอวบอวบอ้วนๆมีมานะลูกค้าคะเอาง่ายๆไซส์สตาร์ทตั้งแต่ไซส์
ค่ะ โอ้ ค่ะ
M ไซส์ L อาจจะมี
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ข้ามมาบ้างอุ้ยแต่ว่า
ใช่แล้วอุ๊ยสวย
S ก็มีนะ S ก็มีนะเปลี่ยนใจได้ไหม
มีมาหมดเลย
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าดงามแม้ตัวนี้อยากได้ ใส่ได้เลยลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด
ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งทุกอย่างเล่ยนะคะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นรวมๆผ้าอันนี้เป็นผ้าสเปนเดตสะดุ้งแบบนี้มีมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ้าซิลชีฟองมีมา
ค่ะ
ผ้าเบาบางมีมาลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบเอาง่ายๆเป็นรวมผ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาอันนี้คืองามแท
วิสวยจังเบาบางด้วย
้ อันนี้ข้างหน้าหรือข้างหลัง เอาคืองามแท้ลูกค้าจ๋า
อ่ะลวดลายแบบนี้
สวยมาก
อันนี้อันนี้แบบว่าไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
L
ค่ะ
ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะลูกค้าจ๋ามีคละมานะคะ
ใช่ค่ะมีคละมาหมดเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าสี่สิบห้าโลจักบาทต่อนะ
อ่าราคา หกพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าโอ้
ห้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้ยลูกค้าจ๋าต้องขออภัยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ลูกค้าจ๋า ค่ะเมื่อกี้จะว่าเท่าไหร่จะว่าเท่าไหร่
หกพันตั้งแต่แรกเลย
เอาไปได้ฟังเลย
อ่าลูกค้าจ๋าขอขอไปด้วยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยบาทป้าบอก
ห้าพันห้าร้อยบาท
หกพัน
เอาไปได้ฟังเลย
ถูกอีกถูกไปอีกห้าร้อยบาท
แมนค่ะ
กระสอบนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยบาทนะคะ
บาทห้าพันห้าร้อยบาทค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าใส่ทำงานออฟฟิศได้นะ
ใช่ค่ะ ได้นะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวสุดคุ้มมาก
ค่ะ
ราคาต่อกระสอบก็สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทดูยังไงก็งามเบิ่งจังไดก็สวยค่ะลูกค้าจ๋า
สวยนะ ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีเสื้อติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอ่าตัวสองตัวนะคะอาจจะมีหลุดๆมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนี้ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าจะขายกลุ่มไหนๆก็ขายได้นะอุ้ยอันนี้เป็นเดรสสั้นไหมคะ
ค่ะ ก็ได้ ยังไงคะ
สวยอะ
สวย
เป็นลายแบบว่าสไตล์แบบนี้ก็มีมาเป็นคล้ายๆเสื้อตัวยาวนะคะลูกค้าจ๋าชอบสีสดๆเรามีมา
ค่ะ ค่ะ
สีพงสีพื้นก็มีนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ค้าใสด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าความสั้นความยาวมีคละมาลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะป๊าดลายดอกแหมลายดอกตัวยาวลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดซ้ายเดียวเกาะอกมีคละมาหมดเลยรวมเนื้อผ้ามาหมดเลยมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
อันนี้ก็งาม
วิชอบสีดำอ่ะ
ชอบยีนแบบนี้อ่ะ
ไม่ชอบสีดำชอบสีดำ
เอาชอบ <laughs> ยังวะ
นี่ค่ะ ชอบสีดำเป็นใส่เนื้อผ้าง่ายๆนี่เป็นแบบสไตล์เดรสสั้น
ยังว่าสอบก็คือกัน โอ้
ถึงจะเป็นโทนดำลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นผ้าเด้งๆเป็นเนื้อผ้าสเปนเดสสะดุ้งลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดอาจมีบ้างลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเก่ณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช แล้วค่ะ เพียวเพียวสีแดงคือกันวันนี้นี่นี่
เอา โอ้ยสีแดงดูบักไก่แม่พี่น้องอุ้ยอ๋อเป็น
คือกันบ่ บอสิให้อันยิบอ๋อเป็นชุด
อุ้ยเป็นคู่ อันนี้เนี่ยมัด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 ไปนะมัดไปด้วยค่ะมัดไปด้วย
พี แอล
มัดไปด้วยค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นชุดมาเลย
อ่ะลูกค้าจ๋า อันนี้เป็นชุดเหมือนกันค่ะนะค่ะมาเป็นสองชุด
ยังไงคะ เอา
เอาลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาเป็นคู่
อ่ะ ค่ะ
เข้ามาเป็นแพ็คคู่
จังใดคะ
นางเอายางเปล่าพี่ยังให้เอายางเอาดีดเลย
ดีดเด้ ดีดเด้
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้
ป๊า
มาเป็นคู่เราแถมมาให้นะคะลูกค้าจะอุ้ยสวยนะ
ค่ะ พี่แอลอันนี้อีกแล้ว
เอามาเป็นเซตเลยอะ
นี่สีเขียว
ถ้าเกิดว่าแบบนี้ขายดีรอบหน้าเรามีเป็นคล้ายๆกับชุดสูทนะของผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้มาเป็นคู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้มัดไว้ให้คืนนะคะอันนี้สีเขียวด้วยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อันนี้เรายางยางให้ลูกค้านะลูกค้า
แถมยา
แถมยาง
อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามที่รีวิวทุกตัวลูกค้าจ๋าในราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
เป็นเดทรวมเนื้อผ้าลูกค้าจ๋าความสั้นความยาวมีมานะคะสีพื้นลายดอกลายสกรีนลายจุดลูกไม้มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ สวยอ่ะอันแนววินเทจประมาณแบบนี้
ค่ะ
ตัดรองบ่าออกลูกค้าจ๋าจากต้นทุนสามสิบบาทอันนี้เราประมาณการ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าด้วยลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆลูกค้าจ๋าต้นทุนอาจจะเพิ่มเล็กๆน้อยๆอันนี้เราประมาณการอันนี้แล้วก็เป็นหมวดเกรด
ค่ะ
B ด้วยนะคะลูกค้าขาไม่ได้แจ้งเปอร์เซ็นต์เสียหายแต่ว่าบางตัวต้องซักนะถ้าลูกค้าจะเอาไปทำราคาแนะนำให้เอาไปซัก
ค่ะ ค่ะ ใช
เอาไป่รีดนะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าซักรีดให้เห็นทรงนะคะ ลูกค้าจ๋าจับใส่ไม้แขวนก็ได้ใส่หุ่นก็ได้ ลูกค้าจ๋าให้เขาเห็นทรงสามารถทำราคาขายได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าร้อยแปดสิบได้สองร้อยได้ อันนี้วินค่ะพี่แอล
ค่ะวินเหมือนกัน
วินบอ
วินพอไหม
ลายมากเลยอ่ะ
วิสวยนะตัดรองบ่าออกลูกค้าจากคำว่าวินเทจของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
อุ้ย ค่ะ ค่ะ
วินเทจของลูกค้าบางท่านบอกว่าคือผู้ใหญ่คือผู้เฒ่าได้ลูกค้าจ๋าภาษาอีสานเนาะลูกค้าบางกลุ่มบางท่านบอกว่าวินเทจคือย้อนยุค
ค่ะ ค่ะ
สวยอะลูกค้าจ๋าตัวนี้นางค่ะ
ยังไงคะ
สวยอะ
สวยขึ้นกัน
มันเหมาะกับคนสูงๆแบบพี่มาก
อันนี้ก็สวยค่ะ
สวยอะลูกค้าจ๋าบางตัวต้นทุนสามสิบบาท
ค่ะ
แบบนี้ขายได้เลยร้อยห้าร้อยแปด
ป๊าด
แต่ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ตลาดด้วยนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว สี่สิบห้าโล ห้าพันห้าร้อย บาท ได้ตามรีวิวทุกตั่วค่ะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อ่ะตัวนี้เป็นของทอมมี่นะคะ
ยังไงคะอุ๊ย งาม
ทอมมี่ก็มีนะลูกค้าจ๋าแบรนด์แบรนด์เยอะอยู่นะแต่ว่าเราไม่ได้ให้ดูลูกค้าจ๋าต้องขออภัย่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะแบรนด์ยี่ห้อไม่ได้หยิบให้ดูเลยนะ
อันนี้ของมอสซิโมนะคะลูกค้าอุ๊ยอุ๊ยลูกค้าจ๋าตัวสั่นๆเหี่ยนๆแบบเราก็มีนะคะนาง
ยังไงคะ โอ้ยพี่แอลก็
สวยอะลูกค้าจ๋าสวย
เขาเรียกว่าคนตัวเล็กค่ะ
อ๋อคนตัวเล็กสุภาพอันนี้มีป้ายนางค่ะโอ้นี่เป็น
แมน เอาชุดได้นี่
เป็นชุดไหมคะ
ชุดตัวสั่น
อ๋อนี่เป็นชุดลูกค้าจ๋ามามาเยอะอยู่นะ
เอา นี่สามตัว
อันนี้เป็นชุด
เอาพี่แอลอันนี้ก็ชุดตัวนี่
อันนี้เป็นชุดนะคะลูกค้าค่ะเป็นชุดแบบนี้เราก็มี
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะกระสอบนี้เขามาเป็นชุดประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ชุด
ค่ะ
อันนี้เท่าที่เราลื้อนะลูกค้าคะสี่ห้าชุดนะลูกค้าค่ะแต่ว่าส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะอุ้ยคืองามเท่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อุ้ยอันนี้คืองามแท้
สวยอะ
ใส่จังไดเนาะบัดนี้
ใหม่ อะใหม่ได้เลยความใหม่ของเขาได้นะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะวิสวยนะคะ
จังไดคะ
แบบนี้ได้ปะ
ได้
แบบนี้ได้ไหมอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจว่าลูกค้ากี่ท่านตอนนี้เป็นอะไรนะเป็นแฟนตัวยงแล้วกี่ท่านไม่มั่นใจว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แล้วหรือยังนะคะลูกค้าคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
โอ้ย
Sorry
ค่ะนางค่ะ
ยังไงคะ
ถามใจดู
อุ้ยงาม
ต้นทุนสามสิบบาท
ค่ะ
ถามใจดู
ค่ะ
อ่ะขอปิดท้ายด้วยตัวนี้ป้าลายดอกจ้าดอกจ้าลายดอกจ้าอุ้ยสวย
ค่ะ เอาเลยค่ะ
สวยมากอ่ะ
สวยค่ะ ทุกตัว
อ่ะ อ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
อยากปิดน้ำเนี่ย
อ่ะโอเคนะคะลูกค้าขาทวนรายการนะคะหมวดนี้นะคะลูกค้าขาเป็นเดทรวมผ้านะคะเป็นงาน ยู เอส เอ และ เอ็น วาย นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆสามสิบบาทค่ะเป็นเกรด B ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหา BUC ได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ